สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันรักษาระดับจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นะคะนับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสามจุดหกหนึ่งหก ถึง สามสิบสามจุดแปดสองสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำยังคงเคลื่อนไหวในระดับสูงระหว่างบริเวณ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าหนึ่งศูนย์ ถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ โดยทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่เพิ่มสูงขึ้นด้านซิตี้กรุ๊ปนะคะประเมินความเป็นไปได้ที่ราคาทองคำอาจปรับตัวขึ้นแต่ระดับ สามพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ในอีก สาม เดือนข้างหน้าเพิ่มมุมมองเชิงบวกต่อราคาทองคำขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันที่ เจ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ หก เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกแปด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทขาย สี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท สิบหก สตางค์ขาย สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ เจ็ด ราคาคงที่แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ